เรามีฐานะ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่รับรองค่ะ เนื่องจากการรับรองตรงนี้เขาจะต้องการแห่งรัฐนะคะ ค่ะ อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ถึงอะไรนะจนกว่า
มีไฟไหม
จะเสียชีวิตแล้วเราก็จะหาครอบครัวอื่นมาทดแทนกรณีที่
ระวังไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวจะพัง
แล้วเราใส่ไว้สองแผ่นแล้วถ้ายิง อะไรพี่ไปเดินดู
ใช้ใช้ใช้สว่านเหรอ
ใช้สว่านครับ
ใช้ใช้อะไรเงี้ย
แต่ถ้ามีอะไรที่จะสอบถามอยู่ด้านหลังนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
พี่บ่าวพี่บ่าว
เบอร์ด่วนเบอร์ด่วนเบอร์อะไรเมื่อกี้ครับ
นี่ทำอะไรนะ
หนึ่งอะไรหนึ่งหก หนึ่งหกหกเก้าเบอร์ตำรวจ
แต่เช้า
ยิ่งกว่าอย่างเงี้ย
เป็น พ่อบ้านหรือเป็นช่าง
พัฒนาที่อยู่อาศัย
ดีกว่ามันเป็นช่างชุมชนหรือมันเป็นพนักงานเซเว่น
ทำได้ทุกอย่าง ผมอเนกประสงค์
เออเมื่อกี้
ช่วยยกเอาเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวเราไปเอาของก่อน
แล้วแล้วแล้วคุณนั้นออกลูกในเลย เอารถจะไป
ปิดฝาท้ายมาก่อน
เดี๋ยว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 
ตอนนั้นเนี่ยผมไปคนเจ้าพระยาเนี่ยผมไป
มึงกับยายมึงก็ช่วยกู นายกนายกเรือช่วยเป็นผู้ชายนะ
วันนี้ท่านรองท่านรองดูสดใสท่านรองงานเยอะงานเยอะงานเยอะตั้งแต่เป็นรอง
มาถึงกันกี่โมงแล้ว แล้วเจ้าของบ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาช่วยกัน สวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะไปที่บ้านก่อนนะครับพี่น้องครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดินทางมาเยี่ยมพวกเราขอเสียงปรบมือท่านรัฐมนตรีครับ แล้วก็ทีมบริหารของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาหานะ นะครับนายจะมอบวัสดุก่อนครับ นายเจ้าของบ้าน
นะครับเจ้าของบ้าน
แล้วแล้วหนีกันทัน ครับสวัสดีครับ อยู่กันกี่คน แต่เราไม่ได้ รับออกไปอยู่ข้างนอก หน้าที่ก็มีหน้าที่เฝ้าบ้าน นี่สมาชิกหมดเลยใช่ไหมครับ สมาชิก ดีใจไหมมาซ่อมบ้านให้นี่หลังแรกเลยนะ ตอนนั้นน้ำท่วมไม่ได้มาเพราะว่า เปิดบอลลูนที่กรุงเทพเลยสั่งการ
เอ่อวงเงิน สามหมื่นห้าพัน โดยเฉลี่ย
เครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวมีเอกชนอีกเยอะที่จะเข้ามาร่วมช่วยพวกเรา วันนั้นพี่ชายผมมาที่นี่ไหมท่านทำนัดมาไหม
ท่านว่าจะมา
ไม่เป็นไรวันนี้น้องชายมา แล้วมอบวัสดุกัน
มาอาจารย์
ซ่อมเองไหมเป็นชั้นเลยไหม
เราจะไปเราจะไปทางก้าวไป
พี่ยาม พี่ยามพี่ยาม
ตรงไหม
พี่พี่ช่วย
ชาติชาติมา ข้างบนเข้าแล้วครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวดันมันฝั่งนู้นมาหน่อย ดันข้างบน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วครับ
โอเคงั้นก็ยิงเลยครับลุง
ยิงเลยครับ
ลุงยิงเลยช่างชุมชนยิงเลย
เจาะรูมาแล้วเลย
อันนี้ช่างมือหนึ่งของชุมชนใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ผมลองยิงดูได้ไหมครับ
บนก็ได้ครับ โอ้โห
โอเคครับผ่านไป
อีกตัวอีกตัวตัวบนตัวบน ไม่ต้องจมมากแล้ว
เดี๋ยว
พอจม อีกนิดนึงครับ โอเคโอเค
ครับ
โอเค เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ โอเค จะได้ไม่หลุดหัว จะได้ไม่ย้อนไม่ย้อน
ไม่ก็เนี่ยครับ
อีกสองหลังนะ
เซ็นเตอร์
ใช่ครับ
ทำสร้างทำสร้าง
เป็นเป็นบ้านมั่นคงปีแรกๆที่กรอบวงเงินกรอบวงเงินตอนนั้นแสนห้าครับท่านครับใช่ครับตอนนี้เราเปิดเป็นเป็นถึงไม่กู้ไม่เกินห้าแสนแล้วครับท่านครับเดี๋ยวจะคราวนี้จะดูให้รู้ให้จบเลยครับท่านครับ
ไม่ได้เจ้าของบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ เชิญครับ มีบ้านหลังนี้มีคนพิการ
อ๋อ เดี๋ยวจะมาซ่อมบ้านให้ คนพิการนี่เป็นใครเป็นแม่
เป็นคุณแม่ค่ะอยู่กันสี่คนมีหนูมีแม่มีลูกชายแล้วก็มีหลานชาย
แล้วตอนนี้ทำอะไร นี่มาจากทมใกล้คน
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออุ๊ค่ะ
อุ๊เออดีแล้วอุ๊เดี๋ยวมีงานอยู่ในบ้าน แต่พออุ๊พออุ๊อุ๊ทำงานเสร็จแล้วอีกหน่อยมีหลักสูตรบริบาล ได้ดูแลชุมชนช่วยกัน
ได้ค่ะ
ในชุมชนที่มีผู้สูงอายุผู้พิการเยอะ
ผู้พิการสี่รายแล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียง
ป่วยติดเตียงก็พิการแล้วใช่ไหมได้มีบัตร
เป็นประธานชุมชนนี่ดูแลทุกคน
ทุกคนค่ะ
ทำบัตรทำบัตรคนพิการแล้วยังเดี๋ยวไปทำบัตรคนพิการด้วย ใครจะถ่ายรูป
ถ่ายเลยไหม
คมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ แล้วก็ หน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปช การเคหะแห่งชาตินะครับก็มากัน ครบเลยวันนี้ถือว่าเป็นการยกกระทรวงขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้เด็กน้อย นี่ครับพมหนึ่งใกล้คุณครับ <laughs> มีหัวใจด้วยนะครับ เย็นนะครับมาตั้งแต่บ่ายเพื่อจะต้อนรับท่านรัฐมนตรีนะครับเด็กๆน่ารักครับบอกว่าคิดถึงโรงเรียนแล้วตอนนี้ ครับว่ายกกระทรวงขึ้นมาเลยนะครับตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีนะครับอธิบดีกรม นะครับท่านผู้ตรวจราชการ นะครับหัวหน้าหน่วยนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึง หน่วยงานในสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลอดนะครับ ตั้งแต่งานชาวลีขึ้นไปภาคเหนือ รับพี่น้องแล้วยังอยู่ในหัวใจของคนทำงานแบบพวกเรานะครับ และ ถ้าภาษาสงขลาก็บอกใบใจจังเลยท่านรัฐมนตรีมาเยี่ยมถึงเทนู่ อ่านะครับ อ๋อครับเดี๋ยวก่อนที่ท่านรัฐมนตรีจะได้มอบนะครับเรื่องของ ทุนประกอบอาชีพหรือต่างๆนะครับก็อยากจะเรียนเชิญคุณสวิตานะครับคุณชนะได้กล่าวรายงาน
สถาน บ้านมั่นคงหาดใหญ่นะคะ เมืองควนลังนี้นะคะเราได้ก่อตั้งมานะคะเมื่อปี สี่เก้า นะคะ จาก มาจากหลายกลุ่มนะคะจากคนที่ผู้อยู่อาศัยหลากหลายอาชีพนะคะโดยที่ไม่มี สวัสดิการจากรัฐนะคะ มาจากการเก็บของเขาบ้างนะคะหรือกลุ่มบ้านเช่าอยู่ในจังหวัดสงขลานะคะ เกินสองปีตรงนี้นะคะเรามาก่อตั้งได้ตรงนี้นะคะในเนื้อที่นะคะหกไร่ครึ่งนะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยผู้ประสบปัญหาทางสังคมครับสามสิบสองราย เก้าหมื่นหกพัน บาทครับ เอาป้ายต่ำลงนิดนึงนะครับน้องประทูน่ารักนะครับ To be number one ระดับประเทศเลยนะประทูเนี่ยนะครับ ชื่อน้องประทูครับ เก่งมากนะครับ อ่านะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับเอาละครับผู้พิการทั้งสามท่านนะครับตอนนี้รับสองแต่ว่าเดี๋ยวจะรับอีกนะครับ เป็นว่างอย่างเดียวนี่อย่าหยอกล้อเลยนะ อ่านะครับเชิญครับอ่ะคุณสวิตาเชิญครับ อ่า ขออนุญาตเราทำสัญลักษณ์กมใกล้คุณหน่อยสิครับเพราะว่าในกมใกล้คุณแบบนี้แหละกมใกล้คุณอันแน่ มือขวายกมาเป็นบ้านมือซ้ายหัวใจเอียงไปทางหัวใจด้านซ้ายนิดนึง ไอ้เหี้ยละค่ะ ขอบคุณครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น
พี่สินได้ทุกคนป่ะ
สามสิบสองท่านครับทุกท่านครับ ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับ ถามว่าได้ เจ้าหน้าที่เราไม่ต้องเข้ามาทุกคนก็ได้ครับส่งมาส่งมาอย่างเดียวนะครับ ส่งมาครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับมอบเสร็จแล้วก็จะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับได้ให้กำลังใจพวกเราพี่น้องนะครับ ตั้งแต่งานชาวเลไปภาคเหนือไปอีสานมาใต้ท่านรัฐมนตรีเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่ท่านรัฐมนตรี ให้กำลังใจพี่น้องเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปบ้านหลังนู้นก็ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวปรบมือต้อนรับท่านรัฐมนตรีกลางเพื่อให้กำลังใจพี่น้องครับ
ได้ครบไหมได้ครบทุกคนไหมมีมีมีถุงอีกนะครับ มีใครยังไม่ได้ครับ ยกมือเลย วันนี้มาถึงเย็นหน่อยนะครับ เพราะว่าที่กรุงเทพนี่มีงานติดงานหลายงานสองสามงาน แล้วก็เสร็จจากกรุงเทพก็ขึ้นเครื่องมาลงลงเครื่องเมื่อกี้เนี่ยครับ
อยากได้เป็นลูกสาวอ่ะ
ก็เลยเดินทางมาหาพวกเรา เพราะว่านี่เป็นส่วนล่วงหน้าของพอชพี่สยามอยู่ไหนครับ <laughs> นี่ครับพี่สยามพวกเราเนี่ย น้ำท่วมที่ไหนนะครับ ไปกับผมตลอด วันนี้เป็นตัวแทนท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรองนายกรัฐมนตรีท่านเป็นพี่ชายของผมพี่ชายแท้ๆนะครับ ท่านก็มอบให้มาเจอพวกเราเพื่อที่จะดูความเสียหาย แล้วก็จะได้ซ่อมบ้านให้เนาะมันภัยพิบัติทางธรรมชาติมันจะมาเมื่อไหร่เราไม่รู้นะครับ สิ่งที่เรารู้คือพมเราไม่ทิ้งทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณครับ วันนี้มีผู้สื่อข่าวหลายสำนักหลายช่องมาเพื่อที่จะมาทำข่าว เรื่องความเสียหายของพวกเรา และอีกอย่างหนึ่งท่านก็มาเป็นสักขีพยานในการรับทุนสวัสดิการไม่ว่าจะซ่อมบ้านแล้วเป็นอาชีพที่จะมาดูแลพวกเรา ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นห่วงนะครับ วันนี้รัฐมนตรีหลายคนลงมาที่หาดใหญ่ที่สงขลา ผมที่ตอนน้ำท่วมไม่ได้มาหาพวกเราเพราะว่าเดี๋ยวมาเป็นภาระพวกพี่ๆทหารเขาอีกนะก็ส่งทางคุณกันจอมพลังมาส่งทางนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาที่จะมาเข้ามาดูแลเป็นเพื่อนพวกเรา อย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนคุยพวกเรา นี้น้ำลดแล้วเป็นหน้าที่ผมกับท่านปลัดและสมาชิกครอบครัวพมแล้วนะครับ วันนี้พมใกล้คุณเราก็มาให้กำลังใจแล้ว แล้วก็มามอบเงินเสร็จแต่ก็จะมาช่วยซ่อมบ้านให้มันเสร็จเนาะพอเราซ่อมบ้านเสร็จปุ๊บในบ้านอะไรที่มันเสียหายมั่ง ก็จะเป็นหน้าที่ของการเคหะกับทางพอชนะครับ ที่จะมาซ่อมร่วมกับน้องๆอาชีวะซ่อมสร้างที่กระทรวงศึกษาธิการเขามาตั้งตั้งซุ้มอยู่ใกล้ๆเราปากซอยนะเดี๋ยวเขาจะมาซ่อม ตู้เย็นถ้าเสียถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้ เดี๋ยวจะมีเอกชนนะท่านปลัดเนาะนะครับ ภาคเอกชน ภาคประชาชนที่เขาจะร่วมบริจาคเครื่องใช้ไฟฟ้า ใครเตาแก๊สลอยไปกับน้ำแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยให้ ใครที่ ขายของขายอาหารนะครับถ้วยหม้อไหกระทะตะหลิวไปหมด เดี๋ยวเราก็จะมีเป็นกองทุนส่งเสริมอาชีพให้นะครับจะฟื้นฟูอาชีพให้พวกเรานะครับนี่เป็นกำลังใจจาก ครอบครัวพมเรานะครับอย่าพี่น้องอย่าท้อนะครับใครที่ที่อยากมีอาชีพนะครับเดี๋ยวเรามีนโยบายส่งเสริมอาชีพถ้าว่าท่านอบรมกับเราแล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็จะให้เงินท่านไปตั้งตัวเป็นการส่งเสริมอาชีพใครที่เป็นหมอนวดอยากเปิดร้าน อยากทำอะไรก็ เราก็จะมีทุนให้ในการส่งเสริมอาชีพให้กู้ยืมนะครับไม่มีดอกเบี้ย กี่ปีนะครับปลัด ห้าปี ห้าปีนะครับ ยังไงพวกเราก็ผมฝากนะครับชุมชนควนลังทุกท่าน ช่วงนี้กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับอย่าทิ้งกันเนาะขอให้รักกันขาดเหลืออะไรก็บอกพมจ.คนงามของผมนะครับ เดี๋ยวพมจ.ก็จะเป็นตัวแทนผมมาเยี่ยมพวกเรานะครับเราอยู่กันแบบอบอุ่นอย่ามองผมเป็นรัฐมนตรีนะครับให้มองผมเป็นสมาชิกในครอบครัวเนาะเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานนะครับมีอะไรก็เราจะได้คุยกันง่ายๆเหมือนคนในครอบครัวคุยกันขาดเหลืออะไรก็บอก เดี๋ยวอัคราคนนี้จะเอามาให้นะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านท่านปลัดกระทรวงยีตักได้พี่น้องสักนิดไหมครับให้กำลังใจพี่น้องสักนิดนะ
อยู่กันกี่คนหลังนี้
ครับ สวัสดีครับ
หกคน
บ้านเกิด บางแก้ว
ท่านพมจ
ท่านพมจเชิญ
ไม่หนูไม่ได้ถอดรองเท้า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรยังล้างไม่นั่นเลย ค่ะไม่ต้องถอดเลยค่ะ
ครับผม ได้ครับพร้อมครับดูแลดีไหมครับ อยู่อยู่
ปกติ เจ้าของบ้านนอนนี่เพราะว่า ขึ้นคือของไม่ค่อยดีขึ้นได้แต่ว่ายายอยู่ข้างบน ค่ะ
แล้วตอนน้ำท่วมมันใครเป็นคนพาไป หรือว่า
ทหารมาทหารที่ประสานทหารมารับค่ะ ลงทางระเบียงด้านหน้าค่ะ
มีทั้งเทศบาลแล้วก็ ทหารมา
คือตอนออกนี่คือน้ำขึ้นมานี่แล้ว
สองเมตรสามตอนออกสองเมตรสาม
เอาเรือมารับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเรือเยอะ
ค่ะ
มาช่วยหลายลำ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ รอเมื่อไหร่จะเรือจะมาใช่ไหม
ใช่ ยายโดนเคลื่อนย้ายหลายรอบ จากศูนย์พักพิง ไปสไอโรงพยาบาลสงขลาโดยรถทหาร ยายบอกว่าแกจะตายเพราะว่าต้องเคลื่อนย้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ฟอกตับ
ไม่ตายเพราะน้ำ
ก็ใช่อะ
ไตก็ไม่ได้ฟอกตั้งสี่วันแล้ว
คือรถ รถมันวิ่งอะค่ะ
เอาไปโรงพยาบาลสงขลาก็ไม่ให้ฟอกอีกว่าเครื่องมือไม่มี
ไตก็ไม่ได้ฟอกสามวันสี่วัน ค่ะ
อ๋อ
ส่วนกลับมาฟอกที่ศูนย์พักพิงแล้วปรากฏว่าได้คืนเดียวก็มีผู้ติดเชื้อยังไม่ถึงคืน
ไม่ได้ถึงคืนวันเดียว
ผู้ติดเชื้อมาเข้ามาอีกโดนไล่ออก
ไปอยู่วันเดียว อยู่วันเดียวออกมา
ล่าสุดก็พาไปฝากไว้ที่วัด เพราะว่าที่วัดก็มีห้อง เออจะเออเนี่ยเพิ่งเอากลับมาค่ะ
รถ รถทหารแก่คนป่วยมีแต่คนฟอกไตไปสงขลา
ตั้งแต่เกิดมหาอุทกภัยที่หาดใหญ่นี่น่าจะเป็นชุมชนแรก
ครับ ครับ ครับ
หมู่บ้านแรก ๆ เลยที่ได้เงินช่วยเหลือ
ครับ ครับ
จากทางพมนะคะ
ครับ
วันนี้เองเนี่ยเรามอบงบประมาณเท่าไหร่ในการช่วยเหลือบ้านที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้อะค่ะ
หมายถึงวันนี้ใช่ไหมกลุ่มเป้าหมายที่ผมผมมอบมอบให้ท่านปลัดจัดการเรื่องตรงนี้ทั้งฐานข้อมูลทั้งงบประมาณท่านท่านปลัดเตรียมไว้ทั้งทั้งอำเภอหาดใหญ่นะครับแต่วันนี้kick
ใช่
kick off เนี่ยปลัดมอบไปเท่าไหร่ครับ
ที่นี่สามสิบห้า
ที่สามสิบสอง
สามสิบสองรายเก้าหมื่นหก
เก้าหมื่น
อืม
แล้วก็ค่าซ่อมเงินซ่อมบ้านอีกหนึ่งล้านสี่แสน เงินกู้เงินกู้อีกสาม
ยอดผู้สื่อข่าวเขาอยากทราบว่ายอดเท่าไหร่ประมาณล้านล้านสี่
ยอดรวมยอด
สี่ประมาณ
ล้านสี่
ล้านสี่ครับ
ค่ะหนึ่งล้านสี่แสนแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงอะค่ะ
ครับ ครับ
รอบนี้สเกลมันใหญ่จริงๆแล้วก็หนักจริงๆโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนาะกลุ่มที่อยู่ภายใต้การดูแลของพม
ครับ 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 ครับ
ถ้าเงินตามงบประมาณปกติเนี่ยค่ะ
ไม่พอหรอกครับ
คนละสี่หมื่นไม่พอ
เชื่อไหมครับ
ท่านท่านเตรียมงบเตรียมงบประมาณหรือเตรียม
จริงๆมันมีเครือข่ายของ ซี เอส อาร์ ภาคประชาชนที่อยากเข้ามาทำงานทำงานร่วมกับเราเยอะมากนะครับ
อืม
ผมก็ให้นโยบายทางผู้ประกอบการภาคเอกชนว่า งบ ซี เอส อาร์ ที่เคยทำหนังทำโฆษณาทั้งหลายแหล่เรามาช่วยชุมชนก่อนไหมโดยเฉพาะที่ เก้าสิบจังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะที่รุนแรงสุดก็ที่หาดใหญ่นะ
ค่ะ อืม
หลายๆบริษัทเอกชนก็ทยอยมาร่วมบริจาคเงินร่วมกับเราเพื่อที่ส่วนหนึ่ง เรารองบประมาณทางภาครัฐมันไม่ทัน
อืม
สี่หมื่นที่เราอำนาจเรามีอยู่มันไม่เพียงพอก็เอาของภาคเอกชนที่ก็ทำ ซี เอส อาร์ บริจาคมานะครับผนวกร่วมกันให้เร็วที่สุดแล้ววันนี้เรามาควิกวินที่นี่เพื่อสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนที่ได้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะมันวงกว้างจริงครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าจะมีการชงขยายของงบส่วนกลางจากสี่หมื่นขยับอาจจะเป็นสองเท่าแปดหมื่นหรือแสนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมีความพยายามไหมคะ
อ๋อแน่น ก็ท่านท่านท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ให้นโยบายมาแล้วนะครับว่าจะพยายามขยับวงเงินให้เป็นหนึ่งแสนบาทนะครับทีนี้ส่วนของปภที่จะมาร่วมกับเราก็มีวงเงินของเขาอยู่เหมือนกันแต่วันนี้เรารอไม่ได้เพราะว่าพมเราดูแลเรื่องคนนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนสว
ค่ะ
ก็ ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเราก็ต้องเร่งมาก่อนควิกวินเรานำร่องไปก่อนเดี๋ยวหลายๆหน่วยงานก็จะตามมาครับ
ค่ะแต่ยืนยันไหมคะว่าจะมีการชงครม.อนุมัติเพิ่ม
แน่นอนครับมีแน่นอนครับเป็นนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีที่ประชุมเมื่อ เมื่อเมื่อวันจันทร์
วันจันทร์
ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับที่ทำเนียบที่ผมไปร่วมด้วยก็ หารือกันเร่งด่วนในเรื่องนี้ในในกรอบวงเงินที่ขยายนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านในพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้ขยายวงเงินในส่วนของการเยียวยาในรอบนี้จากปกติห้าสิบล้านในอำนาจผู้ว่าก็ขยายเป็นร้อยหนึ่งแต่ร้อยล้านเนี่ยก็คงไม่ไม่พอนะครับไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ผมผมอยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่าทางรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราในเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาทั้งคนแล้วก็ทั้งทั้งทุกอย่างที่สูญเสียไปนะครับ
อืม ค่ะท่านรัฐมนตรีอีกหนึ่งส่วนค่ะตอนนี้เนี่ยสำคัญเลยคือกำลังเรื่องของอาสาสมัครเนาะเพราะว่าชุมชนที่ตกหล่นเป็นชุมชนเปราะบางคนจนเมืองในหาดใหญ่เนี่ยเยอะมากพอสมควรที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ดูเหมือนว่าอาสาสมัครที่มีอยู่ของภาคสังคมน่ะมันไม่เพียงพอ
ครับ
ถ้าจะทำการสำรวจข้อมูลการทำแผนที่เดินดินอะไรก็ตามที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาจจะต้องใช้ทั้งงบประมาณทั้งคนพมเนี่ยน่าจะมีสรรพกำลังอะค่ะตรงนี้มองว่ามันสามารถที่จะเพิ่มงบประมาณในการสร้างเครือข่ายเป็นพี่เลี้ยงจิตอาสาเพิ่มเติมหรืออาสาสมัครเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ครับ ครับ โอ้แน่นอนเลยครับถามตรงจุดมากเลยเป็นนโยบายผมเลยนะครับการสร้างเครือข่ายจิตอาสานี้สำคัญมากแล้วนโยบายที่สำคัญที่สุดที่เราดูแลเรื่องกลุ่มเปราะบางเราก็อยากจะ ส่งเสริมอาชีพนะครับให้คนที่ดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือแม้กระทั่งเด็กแรกเกิดที่อยู่ในบ้านนะครับที่บุคลากรเหล่านี้ต้อง ต้องต้องเฝ้ากลุ่มเปราะบางที่อยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ไปประกอบอาชีพข้างนอกเราก็มีหลักสูตรในส่งเสริมอาชีพในบ้านนะครับท่านปลัด ท่านเคยทำมาในในหลายมิติแต่ว่าในในมิติที่ผมเข้ามาเนี่ยหลักสูตรการอบรมบริบาลโดยให้ลูกหลานคนที่ดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในบ้านไปอบรมหลักสูตรบริบาลแล้วก็ทางกระทรวงเราหลังจากอบรมครบสองร้อยสี่สิบชั่วโมงก็จะให้ certificate ให้ใบรับรองเป็นอาชีพไปเลยสามารถเป็นนักบริบาลดูแลผู้ป่วยติดเตียงได้ทั่วประเทศนะครับ
อืม
แต่ว่าสำคัญที่สุดคือ เราส่งเสริมให้คนมีงานในบ้านก็คือ นอกจากคุณไม่ได้ทำงานนอกบ้านแล้วเนี่ยเวลาที่มาดูแลผู้สูงอายุในบ้านก็เป็นนักบริบาลในบ้านดูแลบุพการีดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงในบ้านเสร็จก็ไปช่วยสังคมต่อในชุมชนนั้นนะครับเป็นนโยบายสร้างสุขแล้วก็พยายามจะอบรมให้มากที่สุดแล้วเรา
อืม
เอ็ม โอ ยู กับทาง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอยู่เรียบร้อยแล้วในเรื่องภาคีเครือข่ายเรื่องสุขภาพผมหวังว่า
อืม
ช่วงระยะสั้นๆที่ ไม่กี่เดือนที่ผมดำรงตำแหน่งผมกับท่านปลัดแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารทุกท่านเราร่วมกันยกร่างนะครับ เอ็ม โอ ยู ไปหลายหน่วยงานแล้วนะครับวันนี้ก็ใช้ เอ็ม โอ ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาที่ สี่กระทรวงก็คือกระทรวงศึกษากระทรวงเกษตรกระทรวงท่องเที่ยวและพม ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับท้องถิ่นสามหน่วยงานก็คืออบจ เทศบาลแล้วก็อบตเราก็ใช้ภาคีเครือข่ายเนี่ยครับแล้วก็ให้ท้องถิ่นชี้เป้ามาในแต่ละท้องถิ่นใครที่มีจิตอาสาที่อยากเป็นภาคีเครือข่ายเราก็เข้ามาหลักสูตรอบรมสร้างบุคลากรที่จะมาเยียวยาดูแลรักษาคนนะครับหนังเหมือนที่เราตั้งใจทำไว้ก็คือ
ค่ะ
ทิศทางการทำงานของยุคผมนะครับเป็นพมใกล้คุณฉะนั้น คนเรามีน้อยเราก็สร้างคนในเครือข่ายท้องถิ่นให้มาเป็นแนวร่วมที่จะทำงานขับเคลื่อนด้วยกันนะครับ
ค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ นอกจากเรื่องของการที่จะจ้างงานเนาะให้คนไปบริบาลอย่างที่ท่านบอกเนี่ยเป็นโครงการที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ <coughs> ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามหาอุทกภัยครั้งนี้มันมันใหญ่หลวง
ครับ
มันมากเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จริงๆเนี่ยตอนนี้มันมีคนทั้งรอล้างบ้าน
ครับ
คนรอแบบเก็บขยะอะไรเยอะแยะเนี่ยมันต้องใช้เครือข่ายใช้งบประมาณ
ครับ ครับ ครับ
สร้างสร้างอาสาสมัครเพิ่มมากขึ้นนะคะพมจะมีเพิ่มเติมในส่วนของการสนับสนุนทั้งงบประมาณหรือการสร้างเครือข่ายมามาช่วยร่วมกับภาคส่วนต่างๆจัดการตรงนี้ยังไงคะท่าน
ครับ ครับ ก็ ก็อย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้นะครับ เราเรายึดเอา เอ็ม โอ ยู นะครับสาม สี่กระทรวงกับสามสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับ วันนี้ตอนนี้ของอาชีวะซ่อมสร้างนะครับในกระทรวงศึกษาธิการก็มาตั้งจุดซ่อม ไม่ว่าจะเครื่องใช้ไฟฟ้าวัสดุอุปกรณ์ในครัวเรือนทุกอย่างก็ก็มาตั้งจุดอยู่ ซึ่งท่านอาจารย์แหม่มศาสตราจารย์ดรนฤมลท่านก็ได้สั่งการให้ทางน้องๆวิศวะมาตั้งศูนย์ดูแลตรงนี้อยู่ แล้วก็ในภาคีเครือข่ายท้องที่ท้องถิ่นเราก็บูรณาการเรื่องทั้งคนทั้งงบทั้งเครื่องจักร
ค่ะ
ท้องถิ่นที่อบจที่เขามีเครื่องจักรเขาก็เอาเครื่องจักรมาช่วยในขนขยะนะครับ แล้วก็
อืม
ที่เป็นหน้าภาคภูมิใจที่สุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงเป็นห่วงใยประชาชนที่ประสบอุทกภัย พระองค์ก็มีรับสั่งให้ทางทาง กองทัพนะครับเข้ามาดูแลตรงนี้ดังนั้นยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่ลำเลียงมาจากทั่วประเทศก็มาช่วยกู้วิกฤตรอบนี้เพื่อที่จะทั้งฟื้นฟูเยียวยา แล้วก็ จะจะเร่งนะครับฟื้นฟูให้หาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจต่อไป และภาคเศรษฐกิจก็เป็นกระทรวงพาณิชย์ที่เข้ามา ท่านสุภจีท่านก็เข้ามาลงในพื้นที่แล้ว แล้วก็การประชุมครม.ภาคเศรษฐกิจก็ก็ขับเคลื่อนให้เร็วที่สุดนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน ความเสียหายในรอบนี้มันค่อนข้างจะมีความรุนแรงสูง ก็อยากจะให้กำลังใจและด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนก็ขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาลนะครับ แล้วก็พม.แล้วก็จะเข้ามาอยู่ดูแล ให้ความใกล้ชิดฟื้นฟูเยียวยาด้วยความห่วงใยของพี่น้องที่ประสบภัยทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณมาก
เราก็ส่งนักสังคมนัก